เป็นการรำในช่วงเช้า แก้บนวันนี้ที่หน้าพ่อปู่ยศสุวรรณาคา และก็ที่ลานเจ้าแม่โสระพีนะคะ ขอบคุณค่ะทุกดวงใจ ขอบคุณค่ะทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะทุกหัวใจพลังบวก ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจสู้ๆมา ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม รับชมลำสวยๆของคุณย่าจำลองของคุณย่าน้องอาชีและคุณยายจำลองนะคะ คุณย่าอาชีน่ารักมากเลยค่ะคุณย่าอาชีเป็นคนที่สวย สวย สวยหวาน สวยธรรมชาติ แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะ คุณย่าอาชีน่ารักตลอดนะคะ น่ารักตลอดกาล คุณยายจำลองก็จะออกสายฮานะคะ สายฮาสายฮาคุณยายฮามาก ทุกคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ น่ารักทั้งคู่ และลุงพลป้าแตนก็น่ารัก รักลุงพลป้าแตนอย่าลืมมาดิพีชนะคะ ชาดื่มสมุนไพรมาดิพีชดื่มวันละหนึ่งซอง รักลุงพลป้าแตนอย่าลืม อย่าลืมผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา รูทินแซด จบแล้วนะคะ จบแล้วอาชีและคุณยายจำลองลำถวายนะคะ เจ้าแม่โสระพี และลำถวายพ่อปู่ยศสุวรรณคา รอบแรกเป็นการลำถวายพ่อปู่ยศสุวรรณคานะคะ ที่ลานพญานาค รอบนี้เป็นการลำครั้งที่สองถวายแม่โสระพีนะคะ ลำสองรอบเช้านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมแล้วคึกคืนไหมคะ วันนี้มีลำแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่ารอบเย็นจะมีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีรอบเย็นเรามาชมกันอีกรอบนึง นะคะ ชุดผ้าคามของคุณย่าน้องอาชินะคะ ต้นทุน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เสื้อผ้าถุงแล้วก็เข็มขัดนะคะ สั่งซื้อกับคุณย่าน้องอาชิได้ค่ะ ในเพจของคุณย่าน้องอาชิกกอกนะคะ
ค่ะร้านค่ะร้านย่าจ้า
ถึงร้านร้านคุณย่าน้องอาชิกกอกนะคะ
อ๋อรำให้ เอฟ ซี ค่ะ
ผ้าคามสวยๆ
จ้า
สั่งซื้อได้ที่ร้านคุณย่าน้องอาชินะคะ
จ้าร้านย่าอาชิกกอกนะคะร้านย่า
ค่ะ ไม่รวมกระเป๋านะคะ ไม่ รวมกระเป๋า
Good morning ครับผม นะครับ
<laughs> ไม่รวมผ้าสบาย
สวัสดีสองร้อยสิบสามท่านนะครับ
ค่ะมันจะเป็นผ้าชุด
<laughs> เป็นผ้าชุด
เดี๋ยวไปตัดที่อ่ะผ้าคามหนองบ่อค่ะ
ค่ะ
อื
ตัดเอาเหรอ
ม
หนองบ่อจ้าจ้าไปตัด
คะคุณย่าซื้อเป็นผืนมาแล้วมาตัดเอาเหรอคะ
จ้า
ผ้าไม่รวมตัด
เป็นมันจะเป็นผ้าชุด
อ๋อ ตัดค่ารวมค่าตัดแล้วก็สองพันห้า
ไปไหนวันนี้วันนี้ยังไม่มีโปรแกรมนะครับผม
จ้า
โอ้ยสวยมากเลยอยากได้สักชุดจัง
ส่วนลุงกับป้าก็ไปทำธุระเนาะ
จ้าได้จ้า เอาไปตัดที่ผ้าคาม
<laughs>
แอดกัปตันสุภาพบุรุษครับผม
สกเมืองสกลนครอยู่หนองบ่อหนองบ่อผ้าคาม
อยู่สกลนคร
ดันดัน
ค่ะ
หนองบ่อผ้าคามสกลนคร
สองพันวิวรัวๆขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่
ร้านย่าอาชิก
สัญญาณภาพเสียงยังชัดเจน
ร้านย่าอาชี
กอกจ้า
ไหมครับ
กกอกนะคะ ไลฟ์ทุกวันตอนเย็น
จ้าไลฟ์ทุกวันตอนเย็นนะคะ
ค่ะ <laughs> ชมชุดผ้าครามสวยๆ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
และชุดภูไทยของป้าจำลองนะคะ ป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ช่อง YouTube
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับไข่นะจ๊ะ
นะคะ
ก็ สำหรับท่านไหนที่อยากจะเสี่ยงโชคก็ตามได้
สวยงาม สวยงามจริงๆ
ป้ารอเหมือนจะเอาแป้งไปลูบอีกรอบนึงครับ ไปดูดีกว่านะครับ
คุณยายจัดเต็มเลยค่ะวันนี้รำแต่เช้า
ป้ารอว่าจะตรงกันไหมนะครับ
เต็มค่ะพอ
จัดเต็ม
พอดีจะให้ให้
จัดเต็ม
เอฟซีเราโชคโชคโชคค่ะ
จัดเต็มทุกรอบค่ะ
ดูว่าป้ารอ
เลยลำหน้าพ่อปู่ ลำหน้าลานพ่อปู่ยศสุวรรณคาก็จัดเต็มมารอบหนึ่งแล้วนะคะขณะนี้คุณย่าน้องอาชีและคุณยายจำลองลำถวายแม่โสระพีเสร็จแล้ว
สักครู่นะครับเรามา
กำลังกำลังจะขอโชคขอลาภนะคะขอให้ทุกท่านที่รับชม ได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าค่ะ โชคดีวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะ ได้เงินได้ทอง ขณะนี้ ท่านกำลัง ลุ้นระทึก นะคะ กับกิจกรรมการขอโชคขอลาภ ที่หน้าเจ้าแม่โสระพีนะคะที่ลาน แม่เจ้าแม่โสระพี
มานะคะมาค่ะมาดูนะคะ ขอโชคขอลาภ ย่านะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเลยครับมาดูกันว่าป้ารอง เพ่งอยู่นะครับทุกท่าน
เข้าไม่ได้ครับผม <laughs> ตอนนี้
ได้ได้ได้กัปตันมามาแทรกแทรก
จ้ะเข้าทีละคน ทีละคนลูก
เข้าที
ทีละคนค่ะ
ป้ารองแก
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันทีหลังค่ะให้เพื่อนๆลุ้นก่อน ให้คุณยายจำลองทำเสร็จก่อน
มองไกลไม่เห็นนะ เห็นเลขอะไร
ค่ะแคปแคปแคปเลยนะคะก็ก็จะดูในช่องย่านะคะดูในช่องย่าค่ะก็เห็น
กัปตันมาดู
จ้าโชคโชคโชคก็จะ
อ่ะมาดู
จ้า
ป้ารองบอกมาเลยครับ
โอ้ยปลาลองไม่ได้เห็นในรูปให้เฉย
ครับบอกอ๋อเป็นรูปให้เฉยๆนะ
จ้าแต่เดี๋ยวแต่โชคโชคของเอฟซี
ๆให้เอากล้องมาซูม
นะคะเดี๋ยวแต่โชคของ เอฟ ซี เนาะป้าเนาะอะ
แต่ป้าเห็นตัวเดียวเห็นเลขแปด
ป้ารองเห็นเลขแปดตัวเดียว
เห็นเลขแปดตัวเดียว ฮะ แปดเจ็ดและเจ็ดแปดนี่แหละค่ะ
เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดวิจารณ
จ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เป็นแนวทางเจ็ดแปดค่ะ
แต่โชคโชคใครนะคะก็โชคนะคะ
เจ็ดแปด
คุณยายเห็นเจ็ดแปด
เอาเข้ามาดูยายเห็นเลขเจ็ดแปดค่ะ
นะคะ คุณยายเห็นเลขเจ็ดแปดนะคะ
ย่าจะซูมซูมซูมให้ดูนะคะย่าจะซูม
ดูมันนั่นก็จะเห็นมัน
นะคะเห็นไหมคะ
ชัดแจ๋วเลยค่ะโทรศัพท์เต็มหน้า
อ่ะ
นี่นี่นี่
เต็มหน้าเลยจ้าจ้าดูเลยนะคะ
รับโชคกันเลยนะคะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เห็นไหม
จ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดนี้คุณยายเห็นเจ็ดแปด
จ้า จ้าเห็นแล้วจ้า
ที่ลาน
เห็นแล้วนะจ้าย่าไม่กล้าพูดกับมันเพื่อนค่ะเพราะว่า
ที่ลานพ่อปู่ยศสุวรรณคา สามสามศูนย์นะคะ ที่นี่เจ็ดแปด
จ้า อ่ะ กล้องอ่ะเรียงคิวเข้ามาจ้า
ทูบไอ้ไข่ทูบไอ้ทูบไอ้ไข่สามสามศูนย์นะคะ
จ้าเรียงคิวเข้ามา
ที่ลานเจ้าแม่โสระพีเจ็ดแปด
อันนั้น
บายคุณยายลอง
แล้วนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ
คุณย่าน้องอาชิ โชคดี คุณยายคุณยายคุณยายให้โชคสองต่อเลยนะคะ ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เนาะ
สามตัวซันซานหลิงสามสามศูนย์
ไหว้
สองตัวเจ็ดแปดแล้วเข้าไปดูใกล้ๆค่ะว่าเจ็ดแปดไหม อันนี้แล้วแต่นะคะ
ประมาณนี้เนาะ
แล้วแต่ท่านนะแต่ละท่านจะมองเห็นนะคะ
ลุงพลป้าแตน
โอ้มีเทียน
ป้าแตนเมเดย์ยายจำลอง ย่าอาชิ
เอฟ ซี นำเทียนมาถวาย
ก็เทียนประจำ
ชมกันจะจะชมกันชัดๆแคปหน้าจอเอาเลยนะคะ ว่าคุณยายให้โชคเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคมีลาภค่ะ รับโชควันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ที่นี่ร้านเจ้าแม่โสรภีนะคะกำลังมีกิจกรรมของคุณย่าน้องอาชีและคุณยายรอง ที่บริการ เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่ทางไกลมาไม่ได้นะคะ วันคุณยายรองและคุณคุณย่าน้องอาชีจัดกิจกรรมให้ค่ะ คึกคืนทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะนำเทียนเทียนสี คุณย่าถวายเทียนสี
มีหลายสีเลยครับ มีหลายสีนะคะ สีส้มสีเหลืองชมพูเขียวฟ้า
ใช่ใช่
คุณย่ากำลังถวายเทียนสีค่ะ เอฟ ซี ให้มา ติดต่อ
ให้ติดต่อ
ติดต่อคุณย่าน้องอาชีรำได้นะคะ ถ้า เอฟซี
ลำได้
ท่านไหนมีโชคมีลาภหรืออยากอยากขอพรเนาะ
อยากขอพรนะคะได้นะคะได้ได้จ้ะ
ขอโชคขอลาภนะคะเบอร์อะไรนะคะคุณย่า
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งจ้า
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่ง
สี่เก้าเก้าเจ็ด จ้าจ้าได้จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณย่าน้องอาชี
จะให้รำกี่คนแล้วก็รำกับใครนะคะ บอกได้นะคะ บอกย่าได้เลยนะคะเดี๋ยวย่าจัดให้จ้า
วงเล็กวงใหญ่วง
จ้าวงเล็กวงใหญ่วงน้อยวงอะไรได้หมดจ้าแล้วแต่
วงอะไรได้ทุก
เอฟ ซี บอกมาจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณย่าน้องอาชีขอให้ปังๆค่ะ
ค่ะ